โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ MrCast ฮะ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Cookierun Kingdom อีกเช่นเคย แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ยังไม่รู้นะฮะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในเกมแล้วนะครับสำหรับ Cookierun Kingdom เพราะว่าทางตัวเกมเพิ่งปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อัป patch ไปเมื่อประมาณตีสี่ถึงหกโมงเช้าวันนี้นี่เองนะครับ เราจะมาดูดีกว่าว่า patch ใหม่ที่เข้ามาอ่าตัวเกมมีอะไรมาให้บ้างนะครับ อย่างแรกนะครับที่ตัวเกมปรับมานะครับ ก็คือการเปลี่ยนวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตของต่างๆ อย่างแรกนะครับ แผ่นกระจกแวววาวนะครับ อันนี้ปรับการใช้วัตถุดิบนะครับ จากสตูเยลลี่ชามร้อนนะครับ อันนี้นี่เองจาก สอง อันเหลือ หนึ่ง อันนะครับทำให้เราสามารถผลิตแผ่นกระจกแวววาวได้บ่อยขึ้นแล้วก็เยอะขึ้น โดยการใช้จำนวนเบอร์รี่ที่น้อยลงนั่นเองนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะเพราะปกติเนี่ยเบอร์รี่สำหรับปราสาทระดับ เจ็ด ระดับ แปด เนี่ยจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้เนี่ยจะลดการใช้เบอร์รี่ลงถือว่าเป็นการตัดสินใจปรับที่ดีมากๆสำหรับเกมนี้เนาะต่อไปแน่นอนครับว่าปรับแผ่นกระจกแวววาวครับ ไม่พอนะครับทางตัวเกมยังปรับไอ้เจ้ากระถางดอกไม้แสนสุขนี้ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยจากก่อนหน้าที่เขาจะปรับ patch นะฮะมันจะใช้แผ่นกระจกแวววาวหนึ่งอันคู่กับเบอร์รี่สี่ลูก อันนี้เบอร์รี่เท่าเดิมนะครับ แต่อันเนี้ยมันเปลี่ยนแผ่นกระจกแวววาวนะครับ เป็นน้ำตาลก้อนแทน ซึ่งถือว่าดีมากๆ เพราะว่าปกติเนี่ยน้ำตาลก้อนถ้าเกิดใครอยู่บ้านระดับ เจ็ด ระดับ แปด เนี่ยจะรู้ดีว่าน้ำตาลก้อนเนี่ยมันค่อนข้างล้นพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดใครผลิตอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าของที่ใช้น้ำตาลก้อนเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้เขาเลยปรับจากแผ่นกระจกแวววาวเป็นน้ำตาลก้อนนะครับทำให้เราผลิตได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับกระถางดอกไม้แสนสุขนะครับ ต่อไปอันนี้ผมยังไม่ได้อัพนะครับ ผมเลยยังไม่รู้นะครับว่ามันมีผลต่อการผลิตเนี่ยแบบเยอะมากมายขนาดไหนนะครับสำหรับเจ้าโดนัทเคลือบน้ำตาล เจ้าโดนัทเคลือบน้ำตาลเนี่ยตอนนี้มันจะใช้น้ำตาลก้อน สิบห้า ชิ้นและแผ่นกระจกแวววาวหนึ่งชิ้นนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้นมด้วยหรือเปล่านะ ก็เลยแบบว่าไม่แน่ใจว่ามันปรับอันนี้เนี่ยมันมีผลอะไรต่อสายสร้างบ้างนะครับ ก็ขออภัยไปด้วยเพราะว่าผมยังไม่ได้อัพมันขึ้นมานั่นเอง มาดูที่ของชิ้นต่อไปครับ อันนี้เนี่ยถูกใจสายที่นมไม่พอหลายๆคนมากๆ นั่นก็คือรูทเบียร์ครีมฉ่ำนะครับ ซึ่งปกติรูทเบียร์ครีมฉ่ำเนี่ยจะใช้เจ้าตัวนี้ครับ นี่จะใช้ครีมนะครับในการผลิตนะครับ สามอัน ซึ่งเยอะมาก เทียบเท่ากับว่ารูทเบียร์ครีมฉ่ำหนึ่งแก้วใช้ครีมสามอัน เท่ากับใช้นมทั้งหมดหกขวดนะครับ มันเยอะมากๆเลยสำหรับการผลิตสินค้าหนึ่งชิ้น เขาเลยปรับลงนะครับ ปรับลงเหลือใช้เพียงแค่แป้งบิสกิตนะครับ แล้วก็กระถางดอกไม้แสนสุขที่เพิ่งปรับมาใหม่และใช้ของน้อยลงกว่าเดิม ทำให้เราใช้ทรัพยากรในการผลิตเจ้ารูทเบียร์ครีมฉ่ำเนี่ยน้อยลงนะครับ ต่อไปครับ มาดูกันดีกว่า อ่า ระยะเวลาการผลิตสินค้า สี่ อย่างนะครับ ลดลงนะครับ ก็คือ ลังเก็บเยลลี่บีนด้านล่างนะครับ ลดลงมานะครับ จากจาก สองชั่วโมง สามสิบ นาที เหลือ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที อันนี้ถือว่าดีมากๆ ลดระยะเวลาลงมาถึง ห้าสิบ นาทีเลยทีเดียว ต่อไปน้ำตาลก้อน อ่า น้ำตาลก้อนระดับสามนะครับ เป็นรถเข็นกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับน้ำตาลก้อนระดับสาม จาก สี่ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะครับ เหลือ สองชั่วโมง สามสิบ นาที อันนี้ลดลงมา สองชั่วโมงเลยนะ สำหรับคนที่จะผลิตน้ำตาลก้อนระดับสามเนาะ อ่า จริงๆอ่ะมันก็ได้น้ำตาลก้อนเหมือนกันแหละ ถ้าเกิดใครไม่ได้เฝ้าหน้าจอนะครับ ก็ผลิตน้ำตาลก้อนอันแรกไปก็ได้ เพราะว่ามันได้เร็วกว่า เร็วที่สุดละ สำหรับน้ำตาลก้อนอันแรก ส่วนสำหรับใครที่ไม่มีเวลาอยู่หน้าจอนานๆเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะช่วยให้คุณได้น้ำตาลก้อนเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไป น้ำนมมิลกี้ครับ อ่า อันนี้เนี่ยน่าจะถูกใจหลายๆคน ซึ่งผมก็เช่นกัน เพราะว่าผมเตรียมตัวที่จะอัพน้ำนมมิลกี้เนี่ย บ่อน้ำนมเนี่ยขึ้นไปเลเวลสองนะครับ เพราะว่าปราสาทสิบแล้ว ผมว่าการผลิตทีละอันเนี่ยมันไม่ทันกินนะครับ อันนี้เขาปรับมาครับ ซึ่งคิดว่าจำนวนการผลิตเนี่ยน่าจะเหมือนเบอร์รี่ ก็คือน้ำนมหกขวดนั่นเอง ปกติมันใช้เวลาสามชั่วโมง อันนี้ลดเหลือสองชั่วโมงเท่านั้น สำหรับน้ำนมมิลกี้ขั้นสอง นะครับ ต่อไปน้ำนมมิลกี้ระดับสามนะครับ อ่า การผลิตน้ำนมมิลกี้ระดับสามนะครับ จริงๆมันก็ได้จำนวนนมเท่ากันแหละครับ สำหรับน้ำนมมิลกี้เนาะ เพียงแค่มันใช้เวลาในการนานขึ้นแต่ได้ผลผลิตมากขึ้นนั่นแค่นั้นเอง จากเจ็ดชั่วโมงเหลือสี่ชั่วโมงครึ่ง อันเนี้ยถือว่าลดมาเยอะมากๆเลย ลดมาสองชั่วโมงครึ่งเลยนะ ต่อไปครับ ทางตัวเกมยังเพิ่มช่องสินค้านะครับในการผลิตนะครับ จากหนึ่งช่องเป็นสองช่องพื้นฐานเนาะ ซึ่งปกติใครเนี่ยก็ควรจะรู้ดีนะครับ ว่าไอ้เจ้าฟาร์มแกะสายไหมเนี่ยมันมีช่องการผลิตมาให้แค่ช่องเดียว แล้วถ้าเกิดเปิดใช้เพชรในการเปิดช่องการผลิตเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะได้เพียงแค่สามช่อง ก็จะผลิตได้สูงสุดแค่สี่อันเท่านั้นนะครับ อันนี้เขาเพิ่มมาแล้ว นะครับ เป็นจากหนึ่งช่องเป็นสองช่อง เพราะงั้นเนี่ยจำนวนสูงสุดจากสี่อันก็จะเพิ่มเป็นห้าอัน นะครับ ก็มีฟาร์มแกะสายไหมนะครับ แล้วก็ร้านตุ๊กตาสุดน่ารัก ก็คือร้านนี้นะครับ แล้วก็ถังไม้โอ๊กพักพิงนะครับ ก็คืออันนี้นี่เอง แล้วก็ฟงเดอปาติสเซอรี่นะครับ แล้วก็ชาลงเดอจิวเวลรี่ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้สร้าง ก็คืออันนี้ครับ ฟงเดอปาติสเซอรี่นะครับ แล้วก็ซาลงเดอจิวเวลรี่ อันนี้ผมยังไม่ได้สร้างนะครับ ก็จากเริ่มต้นนะครับ ที่มันมีให้เพียงหนึ่งชิ้นนะครับ จะเพิ่มเป็นสองชิ้นนั่นเอง นะครับ ก็ถือว่าดีมากนะครับ ต่อไปเป็นระบบที่ผมชื่นชอบมากเลยที่เขาอัปเดตมา ก็ขอบคุณทางเกมมากๆ ก็คือระบบการเก็บลูกกวาดนะครับ ปกติเนี่ยผมต้องจิ้มบ้านทีละหลังสำหรับการเก็บลูกกวาดนะครับ ประสบการณ์นะ อันนี้เราจิ้มทีเดียวปั๊บ มันเก็บมาให้ทั้งหมดเลย อันนี้ถือว่าดีมากๆที่อัปเดตขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือรถไฟนะครับ ซึ่งอันนี้ผมส่งไปแล้วอาจจะไม่มีตัวอย่างให้เพื่อนๆดู เพราะว่าปกติเนี่ยการส่งรถไฟสมมุติว่ารถไฟเข้ามาสามขบวนใช่ไหมจอดอยู่ในชานชาลาแบบนอนอยู่ตื่นมามีสามขบวนอะไรอย่างเงี้ย การส่งรถไฟแต่ละขบวนเนี่ย ถ้าเกิดเราส่งเสร็จหนึ่งขบวนมันจะตัดเข้าแอนิเมชันที่รถไฟวิ่งออกจากชานชาลา แต่อันเนี้ยมันตัดตรงนั้นออกไปแล้วนะครับทำให้เราไม่หงุดหงิดนะครับ <laughs> ตอนที่เรากำลังป้อนของเข้ารถไฟนั่นเองนะฮะถือว่าดีมากๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปครับสิ่งที่เรียกได้ว่าอาจจะทำให้ meta สายศาสตร์นะครับที่เน้น stun เป็นหลักเนี่ยปวดเศียรเวียนเกล้ากันได้นะครับ ก็คือสมบัติใหม่ครับอ่าอันนี้เนี่ยกิ่งทับทิมศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ถูกชำระล้างนะจะเพิ่มโล่พลังชีวิตสูงสุดตามจำนวนหนึ่งตามอัตราพลังชีวิตเพื่อปกป้องคุกกี้ทั้งหมดโดยไม่มีผลต่อสิ่งที่ถูกเรียกออกมาอ่าน่าจะเอามาไว้แก้ทีม stun นะครับแล้วก็ไม่มีตัว heal ใน arena นั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะสร้างโล่พลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเป้าหมาย ก็คือเมื่ออันเนี้ยสมบัตินี้ทำงานเนี่ยจะสร้างโล่พลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวมันเองให้กับคุกกี้ทุกตัวนะครับทำให้ทีมคุกกี้เนี่ยถึกขึ้นนะครับสำหรับเจ้าสมบัติชิ้นนี้เดี๋ยวไว้ผมสุ่มได้แต่ผมจะมา test ให้ดูอีกทีนึงเนาะอ่าที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นแก้ bug แก้การแสดงผลต่างๆนะครับแล้วก็แก้อาการหลุดของ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นั่นเองนะครับก็ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการอัปเดต patch นะครับของ Cookierun Kingdom ในวันนี้เนาะก็ยังไงก็ตามชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับถ้าเกิดผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับทุกคน